สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาประจำการเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีหรือว่าถ้ามีผลสกอร์มีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today ครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อน ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งลองไปกันที่โชว์รูมของ Suzuki ครับ ผมแนะนำรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ ก็นอกจากในโชว์รูมแล้วเนี่ย อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็ลองไปคลิกที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดแดงเลมอนโซดานะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็เมื่อวานนี้มีฟุตบอลรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพลงสนามด้วยนะฮะ เตะกันตีสองเลย ก็เป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดกับ ทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับแชมป์ทางด้านยูโรปาลีกก็ปรากฏว่าตามคาดครับ เรอัลมาดริดชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ ได้จากดาวิดอาราบาแล้วก็คาริมเบนเซม่าก็เลยทำให้ทางด้านอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับ นักเตะของเชลซีเนี่ยได้แชมป์ในรายการนี้ สอง ฤดูกาลติดต่อกันเลย ก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้กับเชลซี แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ก็มาได้กับเรอัลมาดริดนะครับ ก็ ทางเรอัลมาดริดนี่เข้าชิงตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยชนะได้ถึง สิบเจ็ด จาก สิบเก้า รายการนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ มีรายงานจาก Daily Telegraph ครับ บอกว่า ท็อดโบลี่ แล้วก็ Clearlake Capital เนี่ย ตอนนี้กำลังวางแผนจะปรับปรุงสภาพภายนอก Stamford Bridge ใหม่นะครับ ทั้งการติดตั้งไฟในให้ตัวอักษรต่างๆ ทางฝั่ง West End นะครับ แล้วก็ภาพวาดฝาผนังใหม่โดยดีไซเนอร์อย่างทางเจเน็ตมารีสมิธครับ ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลในโครงการนี้ หลังจากเคย renovate สนามดอชเจอร์ เทอร์เนอร์ฟิลด์นะครับ แล้วก็เฟนเวย์พาร์คมาแล้วในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็น Stamford Bridge ในรูปแบบใหม่ขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับ ท็อดโบลี่ แล้วก็ Clearlake Capital เนี่ยต้องการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของให้กับแฟนบอลทุกคนรอบๆสนาม และต้องการสื่อสารอัตลักษณ์ของสโมสรให้เป็นส่วนหนึ่งของการอัปเกรดสนามแห่งนี้ครับ โดยฝั่ง East Stand เนี่ยจะมีการระบายผ้าฝาผนังใหม่เขียนว่า Chelsea Football Club โดยมีการประทับตาสโมสรใหม่เพิ่มในส่วนของพิพิธภัณฑ์สโมสรด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มภาพวาดฝาผนังเป็นเพลงเชียร์ที่แฟนๆชื่นชอบที่บริเวณ The Shed End นะครับ พร้อมกับติดตั้งป้ายใหม่และก็จอ แอล อี ดี ใหม่อีกหลายจอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเห็นว่าเชลซีหรือ Stamford Bridge ของเราเป็นยังไงปลายปี ผมจัดกิจกรรมไปทัวร์ครับ รับรองว่าสนุกแน่เราจะได้ไป เอ่อเรียกว่าฉลองปีใหม่กันด้วยแล้วก็บอกเลยฮะราคาไม่แพงจับต้องได้ยังไงแฟนๆที่ติดตาม YouTube ของปาล์มสามบาทห้าบาทติดตามรายละเอียดนี้ให้ดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวใกล้ๆแล้วเนี่ยผมจะมาบอกอีกทีแต่แนะนำว่าทริปนี้สนุกแน่นอนแล้วก็รีบจองครับเพราะว่าโอ้โหมีคนสอบถามมาเยอะมากเพราะว่ามันถูกกว่านะฮะขณะที่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับจากนิซ่าคินเซล่าบอกว่าการปรับปรุงสนามนี้เป็นแค่การอัปเกรดแบบชั่วคราวเพื่อให้แฟนบอลได้สัมผัสถึงยุค ใหม่ของสโมสรภายใต้ของท็อดด์ โบห์ลีย์และก็เคลียร์เลคแคปิตอลโดยตอนนี้พวกเขามีแผนปรับปรุงสนามในระยะสั้นพ่วงไปกับแผนระยะปานกลางในการ renovate ทั้งสนามเพื่อให้มีความจุมากขึ้นนะครับส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจครับอดัมนิวสันบอกว่าแม้อีธานเอบาดูเนี่ยจะไม่ได้รับเบอร์เสื้อในซีซั่นนี้แต่นักเตะก็ยังลงฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ต่อไปนะครับก็มีข่าวที่จะถูกยืมตัวในเซเรียอิตาลีเหมือนกันนะสำหรับอีธานเอบาดูส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยโรเมลูลูคาคูออกมาสัมภาษณ์กับดาโซนครับออกมาบอกว่าเขายอมรับครับว่าตอนที่กลับไปเชลซีหนล่าสุดนั้นเนี่ยเขาคาดหวังว่าจะกลับไปแบบฮีโร่แต่ก็ทำไม่ได้นะครับโดยยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยผมเคยคิดว่าผมอยากจะเรียกว่าเอาคืนกลับมาให้ได้ครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมของผมมาสิบเอ็ดปีตั้งแต่ตอนที่ผมยังเด็กผมมีโอกาสได้กลับสู่สโมสรและผมคิดว่าจะกลายเป็นฮีโร่แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับอ่ะก็ขยันแพร่มเหลือเกินครับทางลูกาคูนะฮะก็ไม่ต้องพูดเลยเยอะแยะครับควรที่จะเล่นให้มันดีดีกว่านะฮะส่วนข่าวซื้อขายที่น่าสนใจเมื่อวานมีดีลอะไรบ้างผมสรุปมาให้แล้วครับ The Athletic รายงานแล้วก็มีการยืนยันจากสโมสรโมนาโกนะครับว่าเชลซีเนี่ยปล่อยตัวมาลองซาให้กับโมนาโกเรียบร้อยครับด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลโดยคาดว่ามีออปชั่นซื้อขาดประมาณสิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ สิบสองจุดหก ล้านปอนด์หากใช้งานนักเตะตามเงื่อนไขที่กำหนดในสัญญานะครับซึ่งรวมถึงจำนวนนัดที่นักเตะลงเล่นหมายความว่าสมมติว่ามาลองซาเล่นกับโมนาโกเอ่อยี่สิบนัดครบปั๊บเนี่ยก็สัญญาก็จะเป็นอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนบากาโยโก้ใครนึกภาพไม่ออกครับบากาโยโก้กับมิลานเนี่ยตอนนั้นเนี่ย เขาไม่ได้บอกนะว่าจำนวนกี่นัดแต่ว่าสมมติว่าบากาโยโก้ลงเล่นกับมิลานครบยี่สิบห้านัดจะเป็นการเซ็นสัญญาถาวรแบบอัตโนมัติอะไรลักษณะแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับส่วนโมนาโกเนี่ย โต้ว่าดีลยืมมาลองซาออปชั่นซื้อขาดเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขบังคับนะครับอันนี้เป็นรายงานจากอดัมนิวสันนะครับก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเงื่อนไขในการบังคับซื้อขาดนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเพราะว่าแฟนเชลซีบอกว่าออกไปก่อนแล้วกันเนาะนะขณะที่ทางด้าน ชูไมราเอ็มฮูก้านะครับกองหน้าดาวรุ่งอังกฤษย้ายจากไบรตันมาร่วมทีมเชลซีด้วยสัญญาถาวรแล้วนะครับอันนี้เป็นรายงานจากเชลซียูสนะครับก็เป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าโอกาสขึ้นชุดใหญ่ยังยากอยู่นะฮะนิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าฮาคิมซีเยกเนี่ยยังคงพยายามที่จะย้ายออกจากเชลซีแม้ว่าแวร์เนอร์และลูคาคูจะย้ายออกไปแล้วครับแต่เจ้าตัวรู้สึกหงุดหงิดกับแนวทางของมิลานที่มันดูชักช้าเนาะทำให้เจ้าตัวเนี่ยพร้อมที่จะรับข้อเสนอจากทีมอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าโรเบลูลูคาคูเนี่ยได้แนะนำฮาคิมซีเยกให้ย้ายไปร่วมทีม เอ ซี มิลานนะครับ แล้วก็นิซ่าคินเซล่ายังรายงานเพิ่มเติมว่าซีเอ็กเนี่ยได้ให้นักกฎหมายหรือว่า lawyer เนี่ยพยายามหาทางเลือกอื่นๆนอกจาก เอ ซี มิลานครับเพราะว่าพวกเขาดำเนินการเรื่องนี้ช้ามากโดยโทมัสทูเคิลเนี่ยเปิดโอกาสให้ ทางซีเอ็กเนี่ยอยู่กับเชลซีต่อก็ได้นะครับแม้ว่าผลงานจะยังไม่ค่อยน่าประทับใจคือประมาณว่าทูเคิลก็คงว่าอยู่ต่อก็ได้หรือว่าจะย้ายออกไปก็แล้วแต่นะครับขณะที่คริสเตียนฟอลฟ์ครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้เจรจากับติโมแวร์เนอร์ก่อนที่นักเตะจะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมอาร์เบไลป์ซิกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้ตีไว้เป็นลือก่อนเลยอย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะครับส่วน อี เอส พี เอ็น ครับรายงานข่าวเมื่อวานนี้ตอนช่วงดึกๆครับบอกว่าอันเดรสคริสเตนเซนเนี่ย อาจจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวหากยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ก่อนเกมวันเสาร์นะครับซึ่งไม่ใช่แค่อันเดรสคริสเตนเซนนะครับอาจจะรวมไปถึงฟรองค์เคสเย่ด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยทางบาร์ซ่าเนี่ยนักเตะที่ทั้งต่อสัญญาแล้วก็นักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่อย่างพวกเลวานดอฟสกี้อุสมานเดมเบเล่เดมเบเล่กับเซกิโรเบโตเนี่ยเป็นสองนักเตะที่ต่อสัญญาใหม่ส่วนพวกเลวานคุนเด้คริสเตนเซนนะครับฟรองค์เคซิเย่พวกนี้ยังลงทะเบียนไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าปัญหาจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะฤดูกาลก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยยังคงพยายามเซ็นสัญญากับเฟรงกี้เดยองจากบาร์ซ่าโดยทีมหวังว่าจะบรรลุข้อตกลงที่เจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์ซึ่งเป็นข้อเสนอที่บาร์ซ่ามันเคยตกลงกับแมนยูมาแล้วครับแต่ไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าผู้เล่นน่ะอยากจะย้ายมาร่วมทีมผมเชื่อว่าการตกลงระหว่างสองทีมอ่ะไม่น่ามีปัญหาหรอกมันจะไม่มีปัญหาตรงที่นักเตะอยากย้ายหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะส่วนสปอร์ตครับสื่อในสเปนครับบอกว่าเชลซีใกล้มากๆแล้วที่จะบรรลุข้อตกลงในดีลของเฟรงกี้เดยองกับบาร์ซ่าครับโดยเชื่อว่าเชลซีเนี่ยจะจ่ายเงินมากกว่าแปดสิบล้านยูโรก็ประมาณนี้เจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์นี่แหละคล้ายๆกับที่นิซ่ารายงานเนี่ยอย่างไรก็ตามครับนักเตะยังปฏิเสธที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาและบาร์ซ่ายอมรับว่านักเตะมีสัญญากับสโมสรอยู่และมีอำนาจตัดสินใจเต็มที่กับสถานการณ์นี้นะครับขณะที่เดอะไทมส์ก็บอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้บรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาในเรื่องค่าตัวของดีลเฟรงกี้เดยองและขณะนี้กำลังรอการตัดสินใจของผู้เล่นอยู่นอกจากนี้ครับทางเคราร์ดโรเมโรอันนี้เป็นสื่อจากบาร์ซ่าก็รายงานว่าข้อความที่บาร์ซ่าส่งให้เฟรงกี้เดยองนั้นเนี่ยถูกส่งไปอย่างชัดเจนระหว่างการประชุมระหว่างนักเตะกับเอเย่นโดยนักเตะต้องลดค่าเหนื่อยเท่านั้นครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะอยู่กับสโมสรต่อไปไม่ได้แล้วก็ยังมีข่าวที่เชลซีให้ความสนใจด้วยนะครับขณะเดียวกันครับเคราร์โรเมโรเนี่ยรายงานเป็น breaking เข้ามาเลยครับบอกว่า เชลซีและบาร์ซ่าเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการบรรลุข้อตกลงในดีลของเฟรงกี้เดยองนะครับคืออย่าลืมนะหลายคนอาจจะดีใจอู้เชลซีตกลงเฟรงกี้เดยองได้สุดท้ายอยู่ที่นักเตะนะครับนอกจากนี้เนี่ยโรมาโนรายงานครับว่าโทมัสทูเคิลกำลังผลักดันให้ท็อดโบลี่เนี่ยเซ็นสัญญากับโอบาเมยองนะครับโดยเขามองว่าโอบาเมยองเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบแต่บาร์ซ่ายังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับส่วนเดอะเทเลกราฟก็บอกว่าเอเย่นของโอบาเมยองเนี่ยจะเข้าประชุมกับ บอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาอีกครั้งในวันพฤหัสก็คือวันนี้นะครับและเชลซีจะรอฟังผลลัพธ์จากการเจรจาครั้งนี้ก่อนตัดสินใจว่าจะเดินหน้าเซ็นสัญญากับนักเตะหรือไม่โดยแม้นักเตะจะอยากอยู่บาร์เซโลนาต่อไปแต่ก็เปิดกว้างที่จะรับฟังข้อเสนอของเชลซีนะครับนอกจากนี้โรมาโนรายงานว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้เตรียมกำหนดการที่จะคุยกับโอบาเมยองในวันนี้นะครับ ท่ามกลางความสนใจจากเชลซีเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งเทเลกราฟทั้งโรมาโนรายงานเหมือนกันครับว่าบาร์ซ่าจะคุยกับโอบาเมยองวันนี้นอกจากนี้เดลี่เมลบอกว่าเชลซีและบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มคุยกันแล้วครับและก็น่าจะกินเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงในดีลของโอบาเมยองโดยเชลซีพร้อมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีรายงานจาก Sunday Times บอกว่า Crystal Palace ครับต้องการยืมตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์ไปใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับนี่ก็ ขยันยืมเหลือเกินฮะซีซั่นก่อนเนี่ยยังเรียกว่ายังยืมตัวอยู่เลยนะครับก็จะกลับไปยืมตัวอีกครั้งนะครับแหม แหมคิดให้เก็บไว้ใช้บ้างเลยครับโอ้โหจะยืมอย่างเดียวเลยส่วนที่เหลือเนี่ยข่าวที่น่าสนใจเมื่อวานนี้เบรนท์ฟอร์ดได้ตัวดีครับได้มิเกลดัมสการ์ดครับปีกทีมชาติเดนมาร์กถ้าใครจะมาได้ตัวเล็กๆแล้วเล่นในฟุตบอลยูโรโคตรเด่นนะฮะอายุ ยี่สิบสอง ปีเซ็นสัญญากัน สิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ก็เซ็นยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ฟูลแลมยืนยันคว้าตัวอิซาดิยอปครับจาก ขออภัยเวสต์แฮมยืนยันครับว่าดิยอปเนี่ยย้ายไปอยู่กับฟูลแลมแล้วนะครับด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็เคยเป็นอดีตกองหลังตูลูสที่สุดท้ายแล้วแหมนึกว่ามาแล้วจะดีแต่ไม่ work เท่าไหร่นะฮะทางฝั่งของเวสต์แฮมไปได้นาจิฟอาเกิดนะครับกองหลังเรียกว่าค่าตัวแพงมาแล้วเพราะฉะนั้นดิยอปก็ต้องย้ายออกไปนะครับอ่ะน่าจะครบถ้วนครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆแล้วก็อยากจะบอกว่าอยากให้ติดตามครับเดี๋ยวปลายปีมีทัวร์พิเศษแฟนเชลซีรอกันได้เลยเดี๋ยวราคามาแล้วกิจกรรมมีอะไรบ้างแต่รับรองว่าไปฉลองปีใหม่กันแบบมันสุดเหวี่ยงแน่นอนนะครับติดตามได้เร็วๆนี้ช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ